โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมชาววัยรุ่น Free Fire กันด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในID นี้นะผมเป็น ID Free Fire ID หนึ่งนะผมที่เป็น เนี่ยที่พี่ได้มานะครับผมจากเว็บสุ่มนั่นเองนะทุกคนก็จะมีอะไรบ้างนะสำหรับ ID นี้ก็เดี๋ยวเราไป ดูกันนะผมแล้วก็ อยากรู้ใช่ไหมล่ะพี่ได้ ID นี้มาจากยังไงมายังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ไปทำให้ดูแล้วกันนะทุกคนแล้วก็วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะใครอยากได้โค้ดนะผมมาเดี๋ยวเราไปใส่พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop กันอีกแล้วนะทุกคนก็สำหรับโปรโมชั่นนะทุกคนตอนนี้ก็นี่ครับผมตามนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับโปรโมชั่นเนาะก็น้องๆคนไหนที่แบบอยากได้โค้ดนะวันนี้ก็พี่มีโค้ดมาแจกกันอีกแล้วนะทุกคนก็ นะผมสำหรับโค้ดวันนี้ก็ได้เป็น DID-4378 นะครับผมน้องๆได้เท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนมันก็ไม่รู้ว่าได้กี่คนนะก็รีบๆเอาไปใส่กันนะครับทุกคน ก็ไปทุกคนพี่ได้เท่าไหร่เฮ้ยทุกคนพี่ได้เท่านี้นะครับทุกคน เฮ้ย พี่ก็ได้เท่านี้จริงๆนะทุกคนแล้วก็ สำหรับน้องๆคนไหนนะที่แบบว่ายังไม่ได้กดติดตามพี่นะฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับทุกคนโอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอจัดสักหนึ่งไอดีให้น้องๆได้ดูกันนะผมว่า เป็นไอเดียยังไงนะครับทุกคน ว่ามันได้จริงหรือเปล่านะทุกคนปะ เฮ้ยทุกคนนี่ครับทุกคนถ้ามันขึ้นมาสำเร็จแบบนี้ผมแสดงว่าได้เราได้เรียบร้อยนะทุกคนไอดีก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับผมเป็นไอดีเชื่อมเฟซนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันมีอะไรบ้างครับทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็ เนี่ยทุกคนก็จะเป็นไอดีหัวขาวนะครับผมแล้วก็จะมีกระเป๋ากระต่ายสีชมพูนะครับผมมีเสื้อบอนซี่สเก็ตบอยนะครับผมแล้วก็จะมีหมัดเป็นหมัดม่วงนะครับทุกคนหมัดม่วงนี่ยังไม่มาเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคนมีหน้ากากไฟด้วยนะครับแล้วก็หัวขาวแล้วก็กางเกงเป็นกางเกงปีกนกของชายหาดเนาะแล้วก็นะครับผมมีเท้าเปล่าให้ด้วยนี่ครับทุกคนคือเอาไป แอคได้เลยอะทุกคน นะครับมีปืน up level 7นะครับผมเป็นพาราเฟลนะครับทุกคนโคตรตึงดูดิ นี่ดูท่าปืน up ทุกคน อย่างตึงอะทุกคน นี่ฮะ โคตรตึงอะทุกคนแล้วก็นะผมจะมีท่าอื่นอีกนะครับผมที่พี่ใส่มาให้ดูนะครับทุกคน เฮ้ย ประมาณนี้ครับทุกคนก็ยังไงก็พี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนใครที่อยากได้ไอดีแบบนี้นะก็ ใต้คอมเมนต์เลยนะผมเดี๋ยวพี่เอาไว้ใต้คอมเมนต์ให้ลองไปจัดกันดูนะทุกคนดูดิ คือท่าอลังการมากทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน